ทำไปทำไมวะ
ถึงเวลาที่กูจะทำห้องน้ำแหละ
มันต้องทำเครื่องอะไรอันนั้นด้วยปะเนี่ยเครื่องส้วมแบบว่าใช้งานได้จริงเนี่ยเอาขยะลงไปกดปุ๊บแล้วแม่งแบบโยนทิ้งให้หมด
เออ ใช่ทำขนาดนั้นได้เหรอวะ
มันทำได้นะแต่ว่ามันก็ต้องเผื่อที่ให้ redstone สักหน่อย
ปัญหาคือทำตรงไหนวะ
โอ้โห redstone เต็มไปหมดเลยพี่สองชุด สองชุดเลยสองแถว
เฮ้ย คนแอบเข้าห้องน้ำครับกำลังปรับปรุงอยู่ฮะ
Construction building โอ้ห้องน้ำทำแบบญี่ปุ่นเลยไหมล่ะ
เอ๊ะยังไงวะ
ก็คือญี่ปุ่นมันจะมีแยกสองอันไม่ใช่เหรอมันต้องเข้ามาปุ๊บมันต้องเป็นห้องแบบห้องเก็บเสื้อผ้าห้องอะไรก่อนและและอีกห้องหนึ่งก็กลายเป็นห้องส้วม
โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยหรูเกิน
บล็อกคอร์ดโคตรเยอะไอ้เหี้ย
โคตรหรู
บล็อกคอร์ดเยอะมาก
ว่ามีเวลาน่าจะขุดคอดิก
เออกูก็ว่างั้นนะเอ้ยเรามีอันนี้แล้วเว้ย อะไรโชคลาภ
อ๋อได้เยอะขึ้น
ใช่ ก็ต้องมีแผ่นเพลงด้วยปะแผ่นเพลงเอามาใส่ข้างในให้เปิดเพลงเล่น
เข้าห้องน้ำอยู่ก็ฟังเพลงด้วยเงี้ย ไอ้เหี้ยโคตรชิว
โคตรแบบ
ชิวชิบหาย
ว่างเลย เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูลองทำดีไซน์ห้องน้ำโถส้วมให้มึงก็ได้
บันไดคอส
นี่ไงห้องน้ำอะห้องส้วมมันก็อย่างนี้เลยไอ้สัตว์
นี่เหรอ <laughs> นี่เหรอ
เออมันเหมือนส้วมดีมั้ง ห้องน้ำกว้างไทวัน
อ๋อมีอันนี้ไงหลายห้องไง
ห้องน้ำแบบ luxury อ่ะ อ๋ออ๋อกูนึกว่ามันจะทำแบบห้องเดียวเลย
ห้องน้ำมีหลายห้อง ทำไมการสร้างห้องน้ำเราดูจริงจังอย่าง
ห้องน้ำไม่ได้เลยอะห้องก็เหมือนห้องห้องแบบ ห้องมันคือห้องที่มึงเปราะบางที่สุดอะอย่าได้อ่านมายุ่งกับกูอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย ลิงอาบน้ำ อาบด้วย
ใครใครอาบน้ำอะ
ลิง
ลิง ลิงอาบน้ำอ๋อลิงอาบน้ำโอเค
ลิงอาบน้ำ
ลิงนิก
<laughs> ลิงนี่กินแล้ว อ้ำบอกอ้ำไม่เห็น แล้วมันวางตะเกียงไม่อยู่เลยเป็นที่อะไรกับตะเกียง
มองไม่เห็นน้ำสีไอ้เหี้ย
กด <laughs> มันในรูปไงเห็นปะ
เห็น
เออแล้วในนี้เห็นปะในเกม
เห็น แต่มันไม่ใช่อย่างนี้
เออนี่เครื่องกูหลอนอะ
อ้าว
โอ้อำนาจทะลักโอ้
รักพ่อมึงไง
เป็นไรอ่ะมึง ไม่เป็นไร
ตลกมึงไอ้เหี้ย
มันมันฮาขนาดนั้นเลย
น้ำทะลักนิดเดียว พออย่างบ้านไฟไหม้ไอ้เหี้ย
ขาชี้ฟ้า
นี่
ทำไงวะ
นี่เอาหน้าจุ่มปุ๊บ
เอาหน้าจูบหมด
ลงเลย กดอันนั้นด้วย กดไหว้กดอันเนี้ย สปีดใต้น้ำ
<laughs>
โอ้โอ้แตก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 
น้ำเท่านี้จะดิกกันตาย นั่นมึงวางเค้กแล้วเหรอ
ไม่ไม่ใช่กู
ใช่เปล่า
ใช่ไม่มีไม่มีเค้กสักอันในมือกูเลย
ที่เอาเค้ก วาง
เค้กสักอันในมือกู
วาง ไม่มีเลย
เฮ้ย
มีเค้กเลย
อะไรบ้านมันรวยเค้กขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันไปเทรดมาไอ้เหี้ย
เค้กแบบ วางไม่หยุดอ่ะ
เค้ก
เค้กงอก
เดี๋ยวได้เค้กเท่าไหร่
สองช่อง
อ่ะ
จะได้เค้กเท่าไหร่
กูไม่เอาไอ้เหี้ย
จะได้เค้กไหมกูมีให้เยอะเลยมีในกล่องไว้สิบอันอ่ะ
ไม่ เก็บไว้ ให้หมูให้หมากินเถอะ
อ๋อโอเคไว้ให้งานแต่งงานของเราสองคนสินะ
เศร้า ฟังแล้วเศร้า
ไอ้คำหยาบไม่ดีริวอย่าอย่า
ไม่ เคยูไอกุยไงกุย
คุย คุยเมม
ไอ้คุย
ตกภาษาไทยอ่ะไอ้ตกภาษาอังกฤษอ่ะ
กุย
ควิกมีม
ไงเต็มเลยทรายอ่ะ เป็น
เออนั่นแหละ
เป็นชุดอ่ะ
มีเป็นกระจกปะล่ะ ที่เผาแล้วอ่ะมีไหม
ไม่
งั้นก็เผาก็ได้
จริงๆพอเผาเสร็จแล้วมันจะเจอ
เอออ๋อนี่ไง
เอาเท่าไหร่อะชุดเดียวพอมั้ง
เอา เอาแปดอันก็ได้เราแค่ลองเผื่อมันไม่ work มัวแต่ทำห้องน้ำ
เออจริง ไม่มีอะไรจริงจังเท่าทำห้องน้ำหรอก
เออห้องน้ำสามห้องเลยโคตรดูด เดือดสุด ใครเอาบล็อกเหี้ยอะไรมาวางไว้ตรงอยู่
ไม่รู้
นี่ไงกระจกอ่ะ
ไหนวะ
สามชุดอ่ะอยู่ข้างบนบ้านมึงเนี่ย
เอาเหรอ
ไปดูดิ
ทำไมอยู่บนบ้านกูวะ <laughs> กูไม่เคยเผาเลยนะ มันอยู่บนบ้านกูได้ไงกัน
ดูดิ
เห็นดูพี่ดูข่าวว่า
<laughs> ไม่แน่ใจ
เนี่ย
จริงๆพอเผาเสร็จแล้วมันจะเจอ เกือบเกือบเผาแล้ว
ได้ไง โอ้โหห้องส้วมที่มีที่มีเค้กไอ้สัตว์
กินเอ้ยหิวด้วยกินไปเลยเลยวันทูอินวัน
ดีมึงยังวางไว้บนนี้แม่งไว้บนโถนี่กูไม่รู้หมดคำจะพูดเลยโอ้เลยวะ อย่าปิดแม่งเลย
<laughs>
โอ้อ้ำทำน้ำทะลักอีกแล้ว
ไม่เกี่ยวอะกู
น้ำแตก
เกี่ยวเฮียอะไรกับกูไอ้สัส ถอดกางเกง